เหี้ยอะไรกู
เอาขอด้วยเถอะอุ้ย
ไอ้เด็ก
เอา
โอ้โหนี่ชนะเลยนะ
เหี้ย
สะใจสะใจไหม
เหี้ยเด็กเหี้ย
เสียเงินก็ได้ เด็ดกูแหละ
เอ้ย เสียอะไรนะ
ใจรีบเลยกู
พี่พี่อะไรพี่พี่ข่าวดีอะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่มาแล้ว ผมว่าขโมยชัวร์เดี๋ยวไม่ได้ดูทรงแล้ว
มึงเอากู มึงเอากูเต็มมึงเอากูเต็มเลยเหรอ
อุ้ยสีส้มก็ทิ้งแล้วอะ
โอ้ยไอ้สัตว์ไม่มี
เฮ้ย
นั่นเป็นสีอะไรอ่ะ
ส้มไอ้สัตว์ไม่มีส้ม ไอ้สัตว์ไม่มีส้ม
แล้วพี่คิดมีอะไรพี่
นะ เขียว
อย่าไปบอกมันพี่
เขียว
ไม่รู้อ่ะผมมีน้ำเงินก่อนนะ
เออ
ฮึ
เอา
กูอยากได้สีเขียว
เฮ้ย
ไปเอามาเล่นก่อน
โอ้โห
โอ้ย
อ้าว
อืม
อืมหนูมีอะไรอ่ะเพื่อน
<coughs> ไม่บอก <laughs> ไอ้
ดูยังไงได้วะ
ไอ้สัตว์
เหี้ย สีอะไรวะเมื่อกี้เอ้าสีสีสีเขียวสีเขียวพี่มันมีสีเขียว
งั้นทิ้งเขียวมาก่อนเลย
แล้วพี่มีสีอะไรอ่ะ
ส้ม
<laughs>
ส้ม
เฮ้ยไม่ไอ้เราก็นะ
ส้มนะไอ้ส้มจริงนะเอา
เอาเอาพี่ก็ชนะดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา ใช่ไหม
ใช่เหรอ
อืมเออ
เอ้าทำไมพี่บอกมีสีส้มเอ้า
เอาเรียบมึงเลยไอ้น้อง
เอาเอา จั่วสักคนนะ ไอ้ผมชนะแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยส้มมารัวๆเลย
โอ้ยมี เฮ้ยมีมะขามใบเดียวแล้ว
ส้มหยุด
ไอ้พี่มะขามอย่าบอกพี่มะขามชนะได้ถ้าพี่มะขาม
พี่มะขามมันจะชนะตาแรกแล้ว
ไม่มีหรอก
ชนะนี่ฮาเลยนะ
ไม่มีหรอกทำมากดใจนะ
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวกูงงไอ้เหี้ยหมามืดมาแต่ไหนหมามืดมาจากไหน
เหี้ยเขาลุ้นกันตายสามคน
ไอ้ไฟก็เยอะสุดเลยนะตอนแรกอะ
พี่มะขามไม่พูดอะไรเลยแล้วคำเดียว
ใช่ ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
นะ นะไปกดจงกดใจนะกดหัวจง
เออ
พี่ไม่ได้เมาพี่ไม่ได้เมา
กดใจ โอเค ไอ้เชี่ย
นี่ อย่าหลงสีมานะอย่าหลงสีมานะ
ผมมีเดี๋ยว พี่ผมมีสีผมมีสีเดียวอะเหมือนพี่คิดตานั้นเลยอะ
ไอ้จริงอะ
อ๋อ
มันมาหาผมแล้วพี่ เอ้าเขาสวยดีครับ
เอา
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 อืม
โอ้ยไม่มีน้ำเงินอะ
มับ มับมับมับ
ไอ้ซ่า
สีอะไรอะ
เปลี่ยนเลยเหี้ย
มับ
เฮ้ยพี่มาขาวมีสีอะไรโอ้พี่โอ้
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
เราช่วยกันดีกว่า เขาเขา
ไงอ่ะไงล่ะ
เขาทดแทนบุญคุณกันนะเนี่ย
เดี๋ยว
ไงล่ะครับ
เขาทดแทนบุญคุณกันเลย
อ่าอยากได้สีไหนอยากได้สีไหนเลือกมาเนาะ
สีน้ำเงินพี่
อยากได้สีอะไร
น้ำเงินน้ำเงิน
อ่าพี่ไม่ขัดศรัทธาอยู่แล้ว
จังไรนะมึง
เฮ้ย
วางน้ำเงินมาออกแดงนะมึงสมหน้าห้ามไปซะ
อืม
เฮ้ย
โห
เอา
อย่าจัวร้าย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 
ขอเปลี่ยนอยากได้สีอะไรพี่มะขาม
ออกมาเอาวันละสุสีเลยน้องพี่ได้ทุกสีอ่ะ
เอาได้ทุกสีอ่ะเอาไป
เอ อ
อาจจะไปโอ้โหแจ่ม
อุ้ย
โอ้โห
พี่ใหญ่บอกได้ทุกสีจริงนะ
ไปคนละสี
เฮ้ย ไม่คิดจากแรกสีอะไรพี่
อ่าเหลืองเหลืองส้มส้มส้ม
โอเคพี่อ่ะ
อ่า
เอาไปเอามา
อ่าสวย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 
อืม
พี่มันเออโอเคโอเคมึงสลับกูก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
ชิบหายแล้วจะได้ปะ
เอาพี่คิด
ใครหมุนแล้วเมื่อกี้พี่ขาวเหรอ
สีมะขามหมุน
ไปเดียว
กูก็ตกใจแล้วพี่กูยังงงอยู่ว่ากูหมุน
ผมไม่ขโมยแล้วผมจะให้พี่แล้วผมจะขโมยมาสุดท้ายพี่
อะไรจริงเหรออีเวน
สั้น มึงมึงหยุดน้อยแล้วโดนเลย
มา
อ้า
อ้าว
วพี่ชาย
อ้าว
แต่น้องมีเสียเงินใบเดียวเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
แล้วกูจะลงให้นะไปเลยว่าตานี้
เออ
เอา
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้พี่มะขามขโมยเหรอ
สีแดง สีแดงคิด
บวกหนึ่ง
น้อง
มอมี่
บอกแดงนี้
อืม
เอา
แบนกูเฉย
ชนะ อะไร
แดง
เอา
แดงน้อง
เอาไปไปไปครับ
สวยแจ่ม
มึงยอมเหรอ
อ้าว
โอ้โหเชี่ย
ได้
เขียวเนาะ
อ่ะเอาไม่ทัน
เฮ้ย
เออ
พี่ต้องการสีอะไรพี่ว่ามาเลยให้เห็นเด่นชัด
โอ้ยชิบหายแล้วคุณนัท
ไม่ให้หรอก
เขียวเฮ้ย
ฮะพี่ขอโทษนะครับ
เอ้ย
โอเคเปลี่ยนสี
อ้าว
สวยบง
เวิบเข้าไปหนึ่งที
จั่วเขาไปคนละใบไปเอาไปคนละใบ
เฮ้ยงั้น ขอชนะก่อนแล้วกันนะ
ไปลงที่ไอ้สัน
<laughs>
กูช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงสุดฤทธิ์เพื่อน
ช่วยอะไรไม่เห็นช่วยเลย
ไอ้สัตว์พี่มาขามที่คิดจะนะกูกูเปลี่ยนสีให้มึงยังไม่สำนึกบุญคุณกูอีกนะ
เออใช่เปล่าเออก็จริงแหละ
มึงไม่ใช้เปล่าเหี้ยอะไรนี่
คุณเห็นทุกคนเป็นคู่แข่งไงแต่คุณไม่เห็นผมไง
ผม
ไงวะ
แข็ง
อุ๊ย
แดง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 
อันนี้อันนี้เสียงรถใช่ไหมเนี่ยรู้เสียงไหม
<laughs> อืมเล้าหรือเล้าหรือเอาไปเลย
เฮ้ย
เงา
โอ้โห
เฮ้ย
อืม
อ๋อผมก็มีพี่
เอา
กูก็มี
ยังติดพี่นะน้อง
เออผมไม่มีอ่ะ เอา ไอ้สั้น
หืม
เฮ้ยขโมยเหรอ
เอา
ฟิวไหนวะเนี่ย
เอ้าพี่
ถ้าขโมยมันขโมยคนถัดไปนะพี่ โหเหี้ยเนื้อเดียวอีกแล้วไอ้ซัน เนื้อเดียวอีกแล้ว
ผมก็เจอปัญหานั้นมาแล้วเหมือนกัน
เนื้อเดียวอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยน้องสีฟ้าสีน้ำเงิน
เฮ้ย
เอ้ามึงยังเพิ่มให้กูอีกฮัลโหล
เอ้าพี่เอ้ากดผิดโอ้ยจะมา
อืม
เอา
แล้ว
เอาซัน ให้กูอ่ะ
กดผิด
ว้ายตายแล้วน้อง
ชอบเลย
โอ้พี่
ไม่เป็นไรน้องเอาเลยพี่
เงินน้องเงิน
เออ
เอาไปเอา
เออ
เอาเงินเอาเงิน
ไปพี่เอาเอาไปเอาไปไป
สวย
ไอ้ซัน
อะไรวะเนี่ย
คือ
โอ้ยตายแล้ว
นะ
พี่ห้ามเลยห้ามเลย
แม่กูเล่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนเปลี่ยน
เออ เฮ้ย
เปลี่ยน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 
ไม่เอาพี่
โอ้ยอย่าเปลี่ยนที่ให้กูนะ ของกูสินะ
แบบนี้เถอะ
มีใบเดียวแล้ว
เอาสีอะไร
ระวังนะพี่ว่าพี่
เสียเงินก็ได้ เด็ดกูแหละ
เฮ้ย
เออกูดิจับล็อกลอกล็อกลอก
มันไม่เคยไม่เคยเชื่อได้จริงๆเหรอพี่ ไม่เคยคบได้เลยนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่กูเป็นคนยังไงพี่กูไม่รู้ว่าไม่เคยได้สนใจกูหรอก
กูเรียมว่ะ
ก่อน
ไอ้ไอ้ได้นั่งยิ้มเลย
กูไม่นึกว่ากระโดดนะมันนึกว่าพี่เขาไม่ได้หาให้ผมได้ หาให้ผมได้เฉย
ให้ผมได้เล่นบ้าง เฮ้ยมัน
เอาเลยกัน
เฮ้ยมาแล้วนั่น
มีไหม
เอา
อะไรสันไม่มีจบคิวเลยนะอุ้ย
ไม่เอาเอา พี่มันจะจบสีส้มนะ
นะ
ใครใครหยุดกูได้อะ
มันจะจบสีส้มนะถ้าพี่ไม่มีพี่จั่วลองจั่วดูก่อนพี่
ใครห้ามกูได้ไอ้ที่มึงพูด มึงพูดอย่างเงี้ยใครห้าม
ว่ามีไพ่อะไรพี่
ส้มน้องส้มน้อง
อ้าว
เย่ดูเรื่อง
อ้าวเว้ย
อ่ะแล้วกูทีนี้ก็เพิ่มเหมือนเดิมอีก
นะ
จั่ว จั่วเอาจั่วเอาเอาไปเลย
โอ้โหมาห้ามผมอีก
ไอ้สันเอาเล็กเลยเอาสีอะไร
เอาสีอะไรก็ได้พี่
ส้ม ส้มส้ม ไป
อุ้ยเอาแล้วเขาเอามีส้มจริงไง
มีส้มจริง
ผีกู
อ้าว
ส้มกับส้มวะส้มกูหยุดนะ
ไม่เคยโกหกอยู่แล้วเนาะ
ใบเดียวมึงอยู่ได้เหรอ
โอ้โห อ่ะอยู่ได้อ่ะ สีรองสีส้มสีอะไร ไม่สีอะไร
แดง
อ้าว
เอา
อ้าวเว้ย เราต้องมีผู้ชนะ
ปล่อยไว้หน่อย
อ่ะ คนละใบกัน
เออ
เอาโห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
กูถามจริงฮัลโหล
น้องจะรีบไปไหนอ่ะ ไหน
โอ้
เฮ้ย
จะขโมยโอ้
พี่
ไอ
แล้วไป
รีบ
พี่รีบจังเลย
ดี
ขโมยตั้งแต่ต้นเกมมาโหดปะล่ะ
เขามีแต่ขโมยท้ายเกมนะนี่ขโมยต้นเกม
ไปอย่างเยอะ
กูไพ่น่าจะดีแหละเลยมีอาการนิดนึง
สีส้มสีส้มพี่
สีส้มเหรออ่ะ
น้ำเงินนะ
อ้าว ได้เลยบอกสีส้มในมืออย่างเยอะเลย
โอเคน้องขอมาพี่จัดให้ได้
อืม
เฮ้ย
หืม
งานงอกเลย
อ้าวแล้วสีส้มหมดแล้วไงทีนี้ อืม อืม
ขอบคุณ
โอ้ โห
ขอบคุณ
โอ้ย
อุ้ย
ขอบคุณ
อุ้ย
เออ แดงนี่
ไม่น่ามีสีซ้ำหรอกมั้งอืม
ขอบ
แดง
โอ้ยังจั่วได้อีกโอ้โห
แดง
เสียอะไรพี่คิดพี่
ยี่สิบอะไรจ้า
สีฟ้าสีเหลืองเขียวสีฟ้าสีเหลืองเขียว
เอ้ยพูดอะไรไม่รู้อะไรพูดไปทั่ว
<laughs>
ที่คิดพูดสี
อุ้ยเออพี่ไม่ได้ครับผมเลย
อะไร
ชิบหาย
โอ้โอเคโอเค
ใครฮะ
พี่มหาไม่มีหรอกสีเชื่อกูปะนะ
อุ้ย เสียอะไรนะ
ใจรีบเลยกู
พี่พี่สีอะไรพี่พี่ขาวสีอะไรอ่ะ
อุ้ย ไม่ไหวแล้ว เสียอะไรพี่พี่เอา
แดงแดง
เฮ้ยแดงจริงเหรอ
ไอ้สันมึงไม่ต้องลงเดี๋ยวกูจัดการเอง
แดง
มึงจั่วมาแล้วไม่ต้องลงเดี๋ยวจะกูจัดการนะมึงจั่วแล้วไม่ต้องลง
อะ ถ้าลงสีแดงไปอะ
ไม่ได้ มึงไม่จั่วแล้วไม่ต้องลง
มาได้อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้อะไรเนี่ยโอ้ พี่มะขาม
ไอ้สันมึงเชื่อกูได้ไงวะ มึงเชื่อคนง่าย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งยิ้มไม่ไหวเลยกูว่านะแม่งออกได้ไงวะไอ้เหี้ยกูคิดได้ไง
แล้วผมมีไฟเล็กแปดสองอันแหละเมื่อกี้
มันคือเกมเพื่อน อย่าไปหัวร้อนเดี๋ยวคิดว่า
ก็ไม่ได้คิดมาก
กูเครียดแล้วเนี่ย
แต่บอกว่าพี่ส้มพี่มะขามเมาจริงๆนะเนี่ย
เสียอะไรเสียอะไร แดงแดง
แดงแดง
ผมว่าพี่คิดต้องแอบขำอยู่ตอนนั้นอะ
โอ้ยเหี้ยกันกับเหือตายหัวเราแบบ หัวเราแบบไม่มีเสียงอะ
แล้วพี่มาขำว่าใจจัดเลยนะน้ำเสียงอะ
แดงเสียอะไรพี่แดงแดง
ต้มน้องต้ม
เฮ้ย
แล้วเอ็ดว่าอะไรนะ
ต้ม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 
มึง มึงปล่อยผ่านเลยเดี๋ยวกูจัดการเอง
เฮ้ย เอ้าพี่ผมชนะแล้ว
เอาแล้ว ไอ้เหี้ยขำอยู่เมื่อกี้
ใบเนี้ย
จั่วทิ้งไหม
เฮ้ยโอ้โหมาถึงก็เพิ่มเลยอ่ะ
น้อยไปไพ่ในมือน้อยไปน้อง
ไอ้ใครสลับให้กูหน่อยดิกูจะเอาสักหน่อยป่ะ
ได้นะ ได้นะได้นะเอายังไม่ได้แล้ว
น้อยไปไพ่ในมือน้อยไปน้องนี่อ่ะเพิ่มไป
โอ้โ
อ่
อีก
ห
า
โอ้โห โอ้
อุ้ย
อย่าห้ามผมนะตาเนี้ย
เอาดิแดงดิ
เขียว
มาแดง
พี่ไม่เสีย
เขียวเหลืองเหลืองมาเอสถ้าถ้าเหลืองมามึงมึงมึงได้ได้ไปเจอพี่มะขามเลยถ้าเหลืองมาเอสจริง
อีกลองดิ แดงดิ แดงดิ แดงดิ
พี่พี่อย่าสลับพี่อย่าสลับ พี
จริงเหรอ
แดง่ดิ
ทำไมอ่ะไม่มีแดงไม่มีแดงงั้นอ่ะ
แดงดิ
ผมอุตส่าห์เตือนไม่คิดแล้วว่าอย่าสลับ
นะ ไม่
อะไร
โอ้ไอ้สันไอ้เหี้ย
ผมเตือนพี่แล้วนะ
ก็กลายเป็นกูสินะ
น้ำเงินน้องน้ำเงินคิดน้องน้ำเงิน
ใจเย็นพี่
ไม่มี
ทำเงินอะไรของพี่อะไรมั่วแล้วพี่
ไอ้สันเอ้ย กูจะแกล้ง
พี่ก็รอน้ำเงินเนี่ย
กูจะแกล้งพี่มะขาม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ผมว่าจะแกล้งมีมะขามแล้วแหละพี่อย่าห้ามฉัน้
ได ได้นะได้นะ
กูกูจะให้กูกูจะให้ไอเอสทำอะไรสักอย่างไงมันบอกว่าขอสวนหน่อยนะ กูด้วยเอสมันจะทำอะไรเนี่ย
ไอ้ซันไม่พูดไง
ผมอุตส่าห์เตือนพี่แล้วว่าอย่า
พี่เงียบๆแปลกๆนะพี่จะจะอินเลยเหรอ
เอาดิ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย หยุดเขาไม่ได้จริงๆว่ะ
หยุดเขาไม่ได้ใช่
ไม่เมาแล้วไม่เมา
กูสังเกตอะถ้าเงียบๆนี่คือมีป่ะใช่ไงถ้าเงียบๆนี่สี
ไปตรงไปทาง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่เงียบนี่คือสีนี้น้องสีนี้น้องงูรอดูเลย
พี่ก็บอกอยู่ว่าพี่ต้องการสีอะไรน้องสีเขียวดิมาเลย เขียวต้นเกมอ่ะ
อ่ะเอาไป
เฮ้ยอ่ะ ทิ้งได้
เอามา
เอามาติ
อ่ะเอาไป
โอ้โห
หืม
เอาดิ
เอามา
โอ้โห
เอา
โอ้โห
ไม่มีอะไรเลยผมอะ
ทำไมพี่ขโมยมาเยอะพี่
มันจะได้เล่นนานไงเนาะ
ขโมยไปขโมย
อุ๊ย
ขโมยไปมีแต่เลขไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย
อ๋อ โอ้ย
ดีดีเอสดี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 เอส ดีดี ไม่ดีแล้ว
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 เริ่มไม่ดีแล้ว
อ้าว
ดีดีเอสดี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 เอสดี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 เอสดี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 เอส
เอ้า โอ้ย
ไอ้ซัน
ไม่ได้ลงเลยเนี่ยก็ถืออยู่ไม่ได้ลงทั้งใบเลยนะ
เออ
เยอะไม่ได้วะ
เหลือครบห้าใบเลยเมื่อกี้
พี่มะขามแบนอ่ะ
อืมใช่
พี่ไม่ผิดน้องพี่ไม่ผิด
ไม่ผิดแล้วพี่ แต่พี่ก็ระวังตัวไว้ตายเนี้ย ของจริง
ได้ ได้พี่พร้อมเสมอแล้วเนาะมา
โอ้ย
อืม
ตอนนั้นไม่มีสีแดงแล้ว
แล้วพี่มีสีอะไรอะครับ
ต้องกับสีเขียวแล้ว
เอากูไม่ได้เล่น กูไม่ได้เล่น
เฮ้ยเอา
เอาเพิ่มไปอีกเอาเอาไป
เอ้าไป
อืม
ได้นะคิด
ผมยังไม่ได้เล่นเลยขอผมทิ้งหน่อย
อืมนะ
ได้ได
โอ้้ย
อ้า
เต็มมือ
ว
อ่ะกลับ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 ไป
อ่า
อืม
ไม่มีสีเขียวเหรอนะไม่มีสีเขียวเหรอน้อง
แล้วพี่มีสีอะไรครับ
สีเขียวอะน้อง
โอ้ยไม่มีเหมือนกัน
อืม
พี่มีสีอะไรครับพี่ชาย
พี่อยากได้สีเขียวอ่ะ
เอ้ย
สีเหลืองน้อง
อืม
เต็มมือ
อ๋อตอนนี้พี่วินแล้วพี่วินแล้ว
นะ โอ้โห ตายละ
เดี๋ยวแล้วมาสี
พี่จะวินได้ไงถ้าผมมันอยู่ตรงนี้
โอ้โห้
โอ
โอ
ยมา
ได้
้
แล้ว
ย
ได้ได้เอาอีกก็ได้
พี่จะวินได้ไง ผมถามคำเดียวพี่จะวินได้ไง
อุ้ย
แล้วกูโอ้ยเฮียเต็มมือเหมือนกูไม่มีบทบาทเฮียอะไรกู
เอาขอด้วยเถอะอุ้ย
เอาไอ้เด็ก
เอา
โอ้โหนี่ชนะเลยนะ
เหี้ย
สะใจสะใจไหม
เหี้ยเอ้ยเด็กเหี้ย
สีส้มดิมาดิสีส้มอ่ะเอาดิ
เฮ้ยขอชนะแล้วตอนนี้
เอาดิ
กูไม่เลือกกูไม่กด
ทิ้งไป
บอกเลย
เอาดิ
เฮ้ย
สีส้ม
ขอนะขอชนะนะพี่
ถ้ามึงคิดว่ามึง
สีอะไรสั้นสีอะไรสั้น
ถ้ามึงกล้าเหรอ
ผมมีเลขแปดนะพี่
สีส้ม
เอามีแฟนแล้วเอาแล้วเอาไป
ทำมีทุกสี
เฮ้ย
กัน ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แข่ง
มึงให้กู
ดีดีนะกูไม่ได้แข่ง
มึงให้กูเป็นที่ที่มาขามสักหน่อยก็ได้เหี้ย
อะไรนะคุณนัท
ไม่เป็นไร แค่เจ้านัดไปชนะพี่ก็พอใจแล้ว
ดี
นะรู้เรื่องเบื้องราว
เฮ้ยกูไม่มีเฮ้ยกูไม่มีส่วนร่วมอ่ะตอนนี้ กูไม่มีส่วนร่วม
บอกเลยตายเนี่ยไม่สวยที่กูนั่นแหละ
เออ
ขโมยมาผมผมอุตส่าห์เงียบเงียบแล้วเนี่ย
กูไม่ยอม
รอรู้แล้วไม่คิดจะแบนผมไหม ไม่ห้ามเล่นอ่ะ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
อืม
จ้าเป็นเรื่องเป็นราวกันไปละตอนเนี้ย
เออได้นะคิดได้นะ
โอ้พี่มีมันมีแค่นั้นผมยังไม่ทิ้งเลยเดี๋ยว
ได้
วนทางนี้โอเค <laughs> ได้เลย
อ้าวไม่สีเขียวเหรอไม่สีเขียวเหรอ
ไม่ไม่มีเหมือนกัน
เออมีสีเขียวเหรอ เออมีสีเขียวนะ
มีใครหยุดผมได้บ้างเนี่ย
จ้า
เออมีเหมือนกันสีเขียวอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
<laughs> ไม่มีใครหยุดผมได้แล้ว
โอ้ยสัน
ไอ้เย้ย ลุงนี้กูสลัดครั้งแรกนะ
<laughs>
จ้องแต่พี่ว่าขาวลืมไปซันไปเลยเย้ย
เออเอาไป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 
เอา กูเลยเหรออ่ะย้อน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 
โอ้ย
เอา
อืม
ไปซะ
โอ้เพิ่มอีก
อืม
อืม อืม
หืม พี่
อืม
พี่ขาวไม่คิดอะไร
อ่าน้อง
โอ้ย
อะไรอะไร
พี่ พี่คิดอะไรอยู่พี่คิดอะไรอยู่พี่บอกสิ
โอ้โห
ไม่คิดอะไรอยู่
เต็มมือเว้ยเดี๋ยวไพ่กูเต็มมือเนี่ย
พี่คิดอะไรอยู่
สีแดงเหรอสีแดงเหรอ อย่าโผล่สีเขียวมานะ
อืม
ถ้าผมไม่พูดใครจะรู้อ่ะ
สีแดง อย่าโผล่สีเขียวมานะ
ฮะ
สีเขียวน้องเขียว
โอ้แล้วพี่สีเขียว อันนั้นอยากได้สีเขียวอยากได้สีเขียว
อย่าโผล่สีเขียวมานะ
อยากได้สีเขียวได้ดูอยากได้สีเขียวได้ดู
โอ้ โอ้โหอะไรวะเนี่ยไป
ไอ้ทันไม่มีสีแดงเหรอ
อ้าวไม่มีสีแดงเหรอ
ผมมีอยู่สีเดียวอ่ะพี่
ไม่มีสีแดงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ฮะ
โอ้โห
อืม
อ้าวไม่ไม่พากันมีสีแดงเหรอ
ไม่มี
อ้าว
อืม
อะไรอ่ะคุณนั้น
ไม่มี
อ้าวสีแดงไม่โผล่
ไม่มีเหรอสีเขียวอะไรอ่ะ
สีแดงไม่โผล่อ้าวสีแดงไม่โผล่
อ่ะ เอ้า
โอ้สีเขียวจริง
อ้าว
สีเขียวจริง
ผมใส่ไฟแดงแล้วนะ
กูมี